สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ วันนี้จะขอมาเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองในเส้นทางของพระเจ้าค่ะ ก็คือแรกเริ่มพิมพ์ไม่ใช่เป็นคริสเตียนมาก่อนนะคะ แต่มีคนนึงคอยมาพูดเกี่ยวกับพระเจ้า เรื่องเกี่ยวกับพระเยซูให้พิมพ์ฟัง แต่พิมพ์ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมากค่ะ แต่ลึกๆแล้วรู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มีจิตใจดีเมตตา ก็เลยไปทำตามที่เขาแนะนำพอพิมพ์ได้ไปที่โบสถ์ที่คริสตจักร ก็ได้รับการต้อนรับของพี่น้องคริสเตียนนะคะ ก็คือจากคนไม่ค่อยรู้จักกัน แล้วพิมพ์ก็เป็นคนไม่ค่อยจะเปิดเข้ากับคนยากอะค่ะ แต่พอวันนั้นได้ไปวันแรกก็รู้สึกสัมผัส บรรยากาศอบอุ่น เหมือนอยู่กันแบบพี่น้อง เราได้คุยได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางคริสตจักรก็แนะนำให้ลองศึกษาพระคัมภีร์ดู พิมพ์ก็ ศึกษาพระคัมภีร์ต้องเท้าความก่อน คือแต่ก่อนพิมพ์เป็นคนที่ แสบมาก ปาร์ตี้หนัก อบายมุขทุกอย่าง ก็คือลองหมดทุกอย่างค่ะ จะไม่ค่อยมีชีวิตที่จะขาวสะอาดสักเท่าไหร่ แต่พอได้ศึกษาพระคำ ได้เรียนรู้ไป ได้เรียนรู้คำสอน พระเจ้าได้ทำงานในจิตใจ ได้ขัดเกลาพิมพ์เรื่อยๆ ทำให้พิมพ์ได้หยุดคิด แล้วก็ เลือกที่จะ มีพระเยซูเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอะค่ะ ก็คือทุกย่างก้าวในชีวิต พิมพ์ก็มีความยำเกรง อะไรที่พอจะทำแล้วรู้สึกว่าไม่ดี พิมพ์ก็ไม่หันหลังกลับไปทำอีก คือคนส่วนมากมักจะบอกว่าทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน พิมพ์ก็คิดว่าใช่ แต่ทางของศาสนาคริสต์เนี่ย พระเจ้าจะสอนให้เรา ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปคนหนึ่ง เราไม่มีวันสมบูรณ์แบบ ก็คือการที่เราได้ยอมถ่อมใจ ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปนะคะ ก็ มันทำให้เราจะไม่เลือกที่จะไม่กลับเดินกลับทางเดิมอีก เราทิ้งทางเก่าของเรา แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า ตอนพอต่อมาพระเจ้าก็หล่อหลอมพิมพ์ ทุกอย่างให้กลายเป็นอยู่ในเส้น ที่ดี เส้นทางที่ดี จนถึงกลับกลายเป็นจากคนที่แข็งกระด้างอะค่ะ เป็นคนที่จิตใจค่อนข้างจะ ขี้สงสารคนง่าย เมตตา แล้วก็ไม่ได้มองแต่เรื่องตัวเอง แต่ก่อนก็จะอธิษฐานขอพรแต่เรื่องตัวเอง แต่พระเจ้าสอนให้เรารักผู้อื่น หลังจากนั้น พิมพ์ก็ได้ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆ จนคนรอบข้างก็รู้สึกได้ ความเปลี่ยนแปลงของพิมพ์คือเปลี่ยนจากอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงเลยอะค่ะ ทีนี้ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าได้แสดงพระสิริผ่านการใช้ชีวิตของพิมพ์ เพื่อนทุกคนก็ค่อนข้างจะทักกัน พิมพ์ก็ได้มีโอกาสก็ได้บอกเขาว่าแบบ พระเจ้าคือให้ชีวิตใหม่กับพิมพ์จริงๆ ทำให้พิมพ์ได้ไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะฝากเกี่ยวกับคนที่ยังไม่ได้รับเชื่อ ก็ลองศึกษาพระคัมภีร์ แล้วก็ อยู่ไปก็จะได้ความรักจากพระเจ้า พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่อะค่ะ ทรงเปลี่ยนจากอย่างเช่นพิมพ์เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย แค่ว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตพิมพ์ก็เหมือนเป็น present ให้กับพระเจ้าได้อย่างเต็มที่เลยว่าพระเจ้าทรงดีกับมนุษย์ขนาดไหน ทรงรักเราขนาดไหน ทรงรักเราก่อนแม้กระทั่งเราไม่เคยให้ความรักพระเจ้า ยังไงก็ลองให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูนะคะ ค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ